ฮะ วิท้องฟ้ามัน ทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งรอเช็คอินนะคะ โอ้แม่ดูซีรีส์ ตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ คือจริงๆอะเช็คอินอะตอน สามทุ่มห้าสิบแต่ว่าอันเนี้ยคือตอนนี้เวลา สามทุ่มห้านาทีใช่ไหม คือแบบคนมาแบบตอนนี้คือเราอยู่ท้ายแถวแล้วอะ คิดว่าน่าจะต้องมารอแถวๆที่เขาเช็คอินกันเลยถึงจะได้เข้าอยู่
ตลอด
ห้องน้ำ <laughs> แบ็คแพ็ค ทำมา
내리실 문은 오른쪽입니다.
오른쪽.
This stop.
คน ใช่ไหมข้างหลัง ที่นี่คือที่มหาวิทยาลัย แผนวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะทุกคน